ขอสามช่าดิ ขอคันไหนได้ พี่เดินมาถ่ายอยู่นี่นี่
นี่มาตรงหลังโรงเรียนอะ แล้วก็ขึ้นรถมากับเขา
คันไหนมาคันไหน
มาไอ้คันเมื่อกี้อะ ที่ไปเมื่อกี้อะ ไขตีอะ นี่ครับ
พี่โบกขึ้นมานี่เมื่อวาน
เออ
ฮะ
ฮะ
พี่โบกขอขึ้นมานี่
ไม่ เมื่อวานพี่ไม่ได้มาถ่ายที่โบก
ไม่ เมื่อวานพี่โบกนี่ ที่อื่นให้ขึ้นมาด้วย
ใช่ พี่ไม่ได้โบก พี่เห็นเขาถอยมาเทดิน พี่เดินมาเปิดประตูขึ้นเลย
อื่นงงไหม
ฮะ
อื่นงงไหม
ไม่งง ก็ทีมงานพี่เนาะ ถ้าทีมงานอื่นไม่กล้าไอ้นี่แล้ว เราทีมงานด้วยกันเรารู้จักกันแล้ว ถ้าทีมงานอย่างทีมงานเสี่ยโดมอะไรงี้ไม่ค่อยรู้จักเขาไง ว่าอยู่นี่ไม่เห็นแมคโครอะ เดี๋ยวพี่เดินไปถ่ายตรงนู้นก่อน
เอ๊ะ ตรงนี้แหละ
อยู่ตรงนี้มันไม่เห็นแมคโคร ตรง
ต้องเห็นแมคโครเลยนี่
เออ ให้